ผ้าริมพ้งคืออะไร ครับผม ก็มาตอบคำถาม เอฟ ซี ท่านนี้นะครับเอ่อเผื่อ หลายๆคนด้วยนะครับที่ยังอาจจะยังไม่เข้าใจ หรือใครเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับทุกคน แต่ตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยนำมาให้ผมเนี่ยแก้ทรงนะ นี่เห็นไหมครับ แก้ทรงจากเอวประมาณสามสิบห้าเหลือเอวประมาณสามสิบสองนะครับทุกคนเนี่ย ริมพ้งเนี่ยก็คือผ้าหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างเนี่ยก็ประมาณ ถ้าเกิดเป็นม้วนผ้าแบบนี้นะครับมันจะมีความสูงประมาณหกสิบ หกสิบนิ้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเวลานำผ้าที่เป็นหน้ากว้างเนี่ยมาตัดเป็นตัวกางเกงเนี่ย ผ้าหน้ากว้างเนี่ยริมเนี่ยมันไม่ใช่ริมแดงนะครับริมแดงเนี่ยก็คือแบบนี้ อ่าแล้วอันนี้ม้วนเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าตรงเนี้ยก็คือผ้าที่ใช้ตัดกางเกงริมแดงนะครับนี่ริมแดงเห็นไหมครับริมแดงเนี่ยผ้าริมเนี่ยหรือว่าริมสีอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นริมสีเหลืองหรือว่าริมสีน้ำเงินหรือว่าริมชมพูนะครับมันจะเป็นหน้ากว้างประมาณยี่สิบเก้าถึงสามสิบนิ้วเนาะนี่ม้วนก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นริมพ้งเนี่ยมันจะไม่มีริมอยู่ด้านข้างเหมือนริมแดงเวลาเรานำมาตัดเป็นตัวกางเกงเนี่ยก็จะต้องมีการพ้งตรงด้านข้างตรงนี้นะครับนี่เพื่อกันลุ่ยนะครับทุกคนนี่กันลุ่ยไม่ให้หลุดลุ่ยนั่นเองนะครับแต่ริมแดงเนี่ยอ่ามันมันก็จะไม่ลุ่ยโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่าเขาทอออกมาเป็นริมนะครับริมเนี่ยมันจะอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับไหลลงมายี่สิบเก้านิ้วแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นม้วนผ้ายาวๆนะครับแล้วก็ตัดออกมาเป็นตัวริมที่อยู่ด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยเขานำมาตัดเป็นด้านข้างของตัวกางเกงส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือตรงกลางเนี่ยก็คือมีการผ่ากลางทำเป็นก้นหรือว่าทำเป็นขาในนั่นเองนะครับทุกคนนี่ หลายคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับถ้าเกิดได้ฟังคลิปนี้นะ จะได้รู้เลยว่าเฮ้ยริมพ้งเนี่ยก็คือผ้าหน้ากว้างหกสิบนิ้ว ริมแดงนะครับหรือว่าริมสีต่างๆเนี่ยก็จะเป็นผ้าหน้าแคบ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบนิ้วนะครับ นี่ ร้าน The Machine เนี่ยก็จะเป็นร้านแก้ไขทรงเสื้อผ้านะครับซึ่งมีเขาเรียกว่ามีเครื่องจักรไว้ให้บริการนะครับทุกชนิดเลยนะครับร้านเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่จุฬาซอยสิบหกนะครับหาไม่เจอก็ Google Map The Machine by ช่างรัฐครับ